สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขับรถผ่านมาอันทางนี้มัน มาพอหยอดอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่โอ้โหพูดอะ ว้าย อันอันออกมาจากน้อง ผ่านมาพอดอันยอดอันพักอันนี้ จะกำลังสิกลับบ้าน นะ เดี๋ยวอันเดี๋ยวอันจะพาเก็บจังหน่อยเดี๋ยวอัน จังสีจะ โทรไปบอกให้น้องออกมาเก็บเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหนึ่งใส่ปลาพวกนี้เนี่ย โอ้โหนะยอดบวบๆงามๆจ้ะ แบบได้นอนเด็ดมันก็จังทรงงามพ่อแม่พี่น้อง เอามีดตัดเอาจังสีเลยปะ นี่ตัดจังสีเลยนี่ มันจังสีได้เอาแต่ยอดอ่อนๆมันจังสี นี่จังสีแม่ โอ้ยหลายคักพ่อแม่พี่น้องเลยเต็มอยู่ พูดอะ โอ้โห มีแต่ยอดอ่อนๆ ตัดเอาไปหนึ่งใส่ปลาพ่อแม่ยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมพูดอะ อ่อนคักจ้ะอ่อนคัก เดี๋ยวพาพวกเจ้าเก็บออกจักหน่อย พี่ทั้งเทิง ทั้งนั้นนี่ อือ อ๋อ ทั้งทายทั้งกัน ทั้งตัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็เลย เป็นยึกยึกจักจักต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อคุณ เพราะว่าจอยสิเลือกเอาตัวยอดอ่อนๆมัน พี่ทั้งเทิงพี่ ป้ามึงนี่น้องหูจักอยู่นี่ ตอนแรกก็ ว่าสิพาน้องมาป่าเนี่ยตอนที่เราไปหาน้องกันไหม น้องบัดพาไปเก็บผักอีกป่าหนึ่งก็เลยบ่ได้มาทั้งปีกันมาทั้งปีแล้วได้ผักอันนี้พร้อมเนี่ย นี่ ตอนอ่อนจังสิจะเป็น หนึ่งใส่ป่าพี่น่ะ พุ่นน่ะเสียนบ่บัดนี้ เฮ้ย อ่อนคักจ้ะพุ่น อ่อนๆทั้งนั้นเลย มาเลยจ้ะเด้อยอดมันน่ะคล้ายๆกับผักกวางตุ้งอะไรจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่ อันนี้เงาคักนี่ ต้นที่ว่ากันไปเก็บเบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่โอ้ยมีหัวพร้อมมีหัวพร้อมพี่แม่มันนี่ พี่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  อันที่อันมันอันอันอันหมากลาดิสน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ได้หัวแล้วได้หัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจังพาเก็บเอาตัดโอน อันนี้ก่อนจ้ะ อันนี้คล้ายๆกับคะน้าเนาะเขียวงามขนาด บางแน่นี่ดีนะที่เอามีดมาตัดเอามีดมานำนี่ เพราะว่า เขาก็จังสิได้ตั้งแต่ยอดอ่อนๆมัน คือขนาดเดะเลย เขียวขนาด พู้นนะ สุดยอดอีหลี สมันเลิศสมันแตน เบิ่งเบิ่งสิถอนอันนี้ให้เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้า พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ล่ะหัวเพิ่นน่ะ ที่พากันไปเก็บมื้อนั้นนี่ล่ะหัวเพิ่นคันมันต้นมันแก่หัวมันสิเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ล่ะจ้า อันนี้หัวแล้วนี่ล่ะหัวหมากลาดิส เห็นบ่ที่ต้นมันนี่ พี่ บวบๆอ่อนๆน่ะ เอาต้นเพิ่นจ้าเพิ่นเอาต้นเพิ่นมาติดไป เก็บต้นไปนำ พี่เห็นบ่มันเนี่ย ว่าเพิ่นน่ะ โอ้ดีนะที่จอยแวะตรงนี้ พุ่นน่ะ ได้ฮอดหัวมันไปใส่แกงส้มพ่อแม่พี่น้องเลย เคลียร์ดินดอกกันมันสิไปเหี่ยใส่ผักจอย ยังบ่ได้ล้างหลายรอบ นี่แหละจ้ะหัวหมากลาดิสเนาะนี่แหละหัวเป็นแบบนี้ละ เอาเบิ่งต้นพี่ นี่เป็นหัวหรือยัง ใส่ดูยอดนี่คือจังทรงงามแท้ เอาออกเอาแต่จังซี่ ใส่ดูอันนี้เป็น หัวยัง โอ้ย โอ้ยพ่อเนี่ยเป็นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปไปบ่เอาพุ่น เบิ่งต้นทั้งพุ่น จะเก็บเอาจักหน่อยพอได้เป็น ก็บ่น้อยละ พอได้เป็นหนึ่งใส่ปลา เดี๋ยวน้องย่วงว่างให้น้องกัน ขี่รถตะแลดแต่แต่มาเก็บเอา เพราะว่ามันเนี่ยบ่ได้ไกลจากบ้านมาดามดอกพ่อแม่พี่น้องจ้าหมองนี่ นั่งรู้อยู่ อู้อันนี้ก็เป็นหัวจ้ะเป็นหัว เป็นแล้วเป็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บผักคะน้ากัน ผักคะน้าเฮาซะก่อน ล่มก็ได้ ใส่ดู โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวเพิ่นแหม ใส่เด้อ หัว โอ้ยขี้ดินเจ้าแม่นางเลย หัวไปแกงส้มจะเอาหัวไปแกงส้ม พุ่นน่ะ ไปไปไป ขี้ดินเต็มอยู่ ยอดมันบ่เอา ดินถึกมีดเลยบัดนี้ โอนขนาดเฮาต่อ <laughs> ขนาดหรือหยอดกวางตุ้งก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะ พี่ อี เขียวคักบ่นี่ พุ่นนะ สุดยอดความงามจ้ะ สวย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  อี ได้ก็ได้จะยอดก็ยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิดู เก็บเห็ดอันนั้นแน่เก็บเห็ดอันนี้แน่ผักอันนั้นแน่ พี่ทั้งทึ่ง พี่นะจ๊ะ ตัดเอา จะมาเลือกเอา นะ โหอวบขนาดเธอเอ้ย สุดยอดอีหลีเอ้ากล่องฉัน กล่อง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  เลือกเอาจ้ะ แกงส้มใส่กันนะ พุ่นนะ เอ้ยพุ่นนะ คือกันกับกวางตุ้งเดียเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องคือว่า คล้ายๆกับคะน้านะจ๊ะเนาะ ส่วนมากมันคือคะน้าหลายกว่า หนึ่งแล้วก็หวานๆเลยนี่พุ่นน่ะ สับหลาบอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออเลือดขนาดจ้ะ กว่าทางนี้ก็จังอวบคักแท้นี่ไหม อือฮึ สะใจได้แต่ยอดอ่อนๆ เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆต้นอวบๆซะล่ะ ดูสิ ว่าน้ำพร้อมนะ ทั้งน้ำ เขียวงามขนาด นะจ๊ะอุ้ย เลือดเลือดโอ้ใจสิตั้งกล้องก่อน จอยเมียมือ แม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามขนาดได้จ้ะเด้ สุดยอดอีหลี ตั้งกล้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันตัดบ่คักแม่จ้ะ มันเป็นยึกๆจักๆมันตัดบ่มันมือ ขอตั้งกล้องซะเลยผมเห็นบ่ นะอ่อนขนาด สุดยอดเลยนะ นะอ่อนๆพ่อแม่พี่น้องอือ ก่อนนี่นั่น มันหกเจ็ดอันยอดมันอาจจะร่วมกันสำหรับอยู่นี่ แต่ว่าบ่ค่อยอวบเพราะว่า เกิดที่กันโพด เกิดติดกันโพดจ้ะ ใบใหญ่ๆเพิ่นเหนียวออก สุดยอดอีหลีแล้วจ้ะเด้อ จะหยอดงามๆจ้ะ นี่กอบักใหญ่หนึ่งพูดอะ อยู่ข้างทางเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นะ โอ้ยสะออนความสวยงามของเพิ่นเขียวงามคักหลายจ้ะเดี๋ยวพาไปตั้งกล้องใกล้ๆมองพุ่น ไปไปใหญ่ไปใกล้ๆนะจ้ะเนาะลุ่มนี้เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงจะสิตัดกอนี่ขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ เขียวงามขนาดอื้อสุดยอดอีหลี ใบบักใหญ่บักเต อันทางอันฝุ่นส่วนทางฝุ่นนั้นที่จอยยางผ่านมานี่ เหลือบักหลายเนี่ยจ้ะเด้อ เอาไว้ให้น้องมาเอา น้องขี่ตะลดตะลัดตะแต่มาจากบาทนี่ ขี่มาจากกันบ้านน้องกับจากนี่ก็ประมาณสัก เจ็ดนาทีนี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่ไกลจ้ะ เลิศขนาดพักไหมเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เก็บแป๊บเดียวจะได้ได้หลายหรอก เอาแต่จุ่มนี่ละบ่เอาหลายหรอก พอได้กินเจ้าของกับเอาไปฝากกัน สาวเวียดนามจักหน่อย รวมพักนั่นแน่พักนี้แน่ มีแต่หยอดงามๆจักสิเลือกเอาได้บัดนี้ ปานขนาดเอาโลด ปานปลูกไว้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แม่นสะอ่อนคักหลายพุ่นน่ะโอ้ยมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยพุ่นน่ะ นี่แม่นโพดโพหลาย สุดยอดอีหลี อ่อนดีขนาดโอ้ รถกระแลนดีดี แล่นแตกสวดๆอยู่รถก็ได้ แต่บ่ได้ฮอดยินคนนั้นอันเก็บปันผักเว้า สวยงามจะสวยงาม เบิ่งนะจ้ะตัดแป๊บเดียวได้นั่นพูดอ่ะ เบิ่งอะไรนั่น นี่แต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลยนี่ เกิดขนาด ไปต้มจับฉ่ายแล้วแซ่บจะได้ผักอันนี้ จะมากินต้มจับต้มจับฉ่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หวานดีขนาดเราผักเกิดจากกันธรรมชาตินี่จ้ะ หวานมันกินแซ่บ ผักจากธรรมชาติรสชาติแซ่บเวอร์ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่นี่เอ้ยสอนผัก นี่เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆมันจังสีเนาะ สวยงามขนาด คักมักตั้งแต่หัวลาดิสนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด เลิศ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 ผักจากธรรมชาติจะแม่นบ่อดบ่อยากเอ้า ลมพัดเสือขึ้นมาใส่หัวเจ้าของ เลิศสแมนแตนคักพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> นี่แน่นี่เอาไปพัดน้ำมันหอยแล้วนี่เด้อ จังสีเนี่ยไปพัดน้ำมันหอยไปเฮ็ดลาดหน้าพ่อแม่พี่น้อง เลิศขนาด ตั้งรถน่ะจงไว้น้องเพิ่นพอแล้ว เจ้าของแล้วบ่แต่หมองนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งสวยๆงามๆจงไว้น้องกินน้ำเก็บน้ำ ว่าในหอดบ้านจักเทื่อแวะนั่นแวะนี่อยู่จ้ะ อาทิตย์ก็หิวข้าวแล้ว เลิศจ้ะเลิศ <laughs> เก็บแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเลยจะแม่นสะออนคักหลาย เดี๋ยวหันไปฟังทางคุณจ้ะเดี๋ยวจอยสิพาไปเล่นมาฟังทางคุณจักหน่อยหนึง พุ่นน่ะ ทางพุ่นก็ใช้ย่อยคือกันนั่นที่จอยยางผ่านมาเมื่อกี้ล่ะ หลายอยู่จ้ะ ผมทางพี่ ตัดแล้วเลือกแต่ยอดอ่อนๆมันยังสีนะจ๊ะเนาะ เพื่อนสาวเชียวแบบนี้ละเพื่อนสาวฉันนะ เพื่อนสาวเวียดนาม สเป็นแดนขนาดเลย แดนสีเขียวงามขนาด อวบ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  คือขนาดเตี้ยเลยนะจ๊ะเนาะ พูดนะ อ่อนๆขนาด หอมจะหอม เด้อมาเด้อมาเก็บผักน้ำจอย จอดเก็บอยู่ข้างทางนี่ละพ่อแม่พี่น้อง ตรงใดห้อยคนไทยลงนี่ปลาแปนขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ไปจ้ะเจ้าสิพาไปย่างเบิ่งทางพุ่นเนาะพ่อแล้วพักนั่นเดี๋ยวจังสิมาเก็บเอาไม้กันหมูแซ่บ พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นจะเก็บเอาแค่เอ่อเอ่อตรงนั้นมาหานี่ซื่อๆ พี่ทางพี่ อันทางนี้ไว้ให้น้องเก็บนี่ต่อไปนั่นเห็นบ่นั่น สวยงามขนาดพุ่นน่ะป่าผักพุ่นน่ะ เขียวปานขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแต่ให้นางมาเก็บเอาเสียพุ่น นางสิเก็บเอาไปฝากคนนั้น บ่จักอึดดอกหลายโพด เจ้าสิพาย่างเบิ่ง เอ้ย พุ่นน่ะ ห้อยจอยเก็บมาเมื่อกี้นี่ ก็บ่ได้เก็บเอาสุดต้นปานนั้นดอก นะ เกิดขนาดเฮ้ย สุดยอดอีหลี นะ ว่าเนี่ยหมดอยู่เลยนี่สับลาบอยู่นี่ พุ่นน่ะนี่ตั้งแต่ยอดอ่อนๆ โอ้ลมก็แห้งจ้ะเนาะจ้ะเนาะ เกาะนี่คือจังอวบแท้นี่แหม เกาะนี่จังหน่อยกันน่ะ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวก็จังอ้อหักสับอันนี้ นี่จับมึงแน่นี่ เลือดที่ได้เดี๋ยวนี้ เป็นอีหยังที่ฟินคักหลาย คันได้เก็บนี่ ผักงามๆนี่ พุ่นน่ะต้นลาดิสกับบักใหญ่บักเตอยู่พุ่น อันนี้เป็นหัวดอกปล่อยเพิ่นไว้ซะกัน นี่เห็นบ่นี่แกะมันนี่ อันนี้ทรงสีแก่เฮาก็เอาออก ทรงสีแก่เฮาก็ลีออก นี่เอาก็จังจังจังสีมัน มันก็เลือดสันตัว ผัดน้ำมันหอยซะแล้ว เบิ่งเกาะนี่ อืม เกาะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ เก็บแป๊บเดียวนะงามบ่พุ่นน่ะพวกเจ้าว่า สุดยอดอีหลี เฮ้ยเขียวว่าซั่นพุ่นน่ะ ผักเฮ้ย สิดูต้นนี่ กอนี่ น่า มันง่ายแล้วใส่อัน มีดตัดเอาโชะโชะโลด อ้าวคือลมแห้งแท้ พี่อันนี้อุ้ยอันนี้มีหัวอยู่ พี่ล่ะ ว้ายนี่เป็นหัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่คือต้นลาดิสจ้าจ้าเด้อมันจะสิทางยาวให้เบิ่งดีๆ เจ้าสิได้เห็น นี่แหละจ้าลาดิสเอ่อฝรั่ง อันนี้มันเป็นอันแบบว่า หัวไชเท้าลาดิสฝรั่งนี่คือหัวไชเท้าเด้อจ้าเด้อเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่หัวเพิ่นพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี จอยสิพา ดึงขึ้นมาบัดนี้ โอ้โห พุ่นน่ะเอาไปแกงส้มว้ายอีแม่ข่อยขึ้นมาแม่ เออ พุ่นน่ะ เด้อจ้าเด้อเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ สุดยอดอีหลี โอ้ย หลายต้นอยู่ข้างบนมัน คักขนาดนะ เอออันส่วนพุ่นเทิงๆพุ่นก็มีหลายต้นอยู่พุ่น เอาไว้น้องเอาเจ้าของเอาสามหัวพอ พอจะไปแกงใส่กันกับแกงส้มใส่กัน เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นใดพ่อแม่พี่น้อง นี่คือหัวลาดิสฝรั่งคือหัวไชเท้าฝรั่งนะจ๊ะเนาะ หัวไชเท้าฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่สุดยอดขนาดเดี๋ยวส่งรูปไปน้องเบิ่งก่อนเดี๋ยว น้องก็สิแล่นตะละแตะแตกมาเก็บเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ เลิศคัดสแมนแตนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นต่อ หันมาเบิ่งต้นนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้โหโอ้โห หงายหลังหงายหลัง นี่จ้ะหัวไชเท้าฝรั่ง เป็นจังซี่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือหัวไชเท้าฝรั่งจ้า แกงส้ม นะ เด็ดขนาด โอ้ย อ้าวมีดมีก็บ่ใส่ มีดอยู่หั่นล่ะ <laughs> จ๋อย สีไข่แน่บ่เนี่ย อืมเห็นบ่ พุ่นน่ะจ้ะ อุ้ยเลิศซะแม่นแตน เลิศอลังการงานสร้าง เอามาใส่ใส่นำกัน <laughs> อืม จ้ะ เบิ่งช็อตเด็ดๆการงัดเอาหัวไชเท้าฝรั่งยักษ์ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้นะ โอ้นะโอ้พุ่นน่ะ อือ เอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โห เลิศเลิศสแมนแตน คักบ่พวกเจ้าว่า คนไทยนี่ฉลาด ฉลาดที่สุดในโลกหากินเก่ง <laughs> นี่ ที่ออกอันใบใหญ่ๆมันมันก็อ่อนอยู่จ้ะ คุณเห็นบ่ เป็นจังใดคะ ตัวอย่างธรรมชาติหมดแล้วธรรมชาติสร้างมาเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศเลออลังการงานสร้างเนาะจ้ะเนาะนี่คือหัวลาดิสหรือว่าหัวไชเท้าฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ ดูกันชัดๆไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง มวนมวนฟินฟินกับสาวจอยเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง Enjoy lifestyle in Denmark จ้า น้องมาดามเฮ็ดบ่ได้มานำน้องมาดามเฮ็ดเมื่อเฮียนแล้ว พุ่นน่ะ เลิศเลออลังการงานสร้างอีหลี ไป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  จ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ต้นลาดิส เด้อจ้าเด้อเพิ่นนี่หัวมันก็สิเกิดอยู่จังซี่พ่อแม่พี่น้อง ก่อนนี่หัวน้อยๆเพิ่นนี่ นี่ ปิดไว้ปิดไว้ให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆนี่คือหัวเพิ่นนะจ้าเด้อกำลังเป็นหัวปิดไว้ เดี๋ยว จักหน่อยมันก็สิใหญ่แล้ว เมื่อกี้นั่นเขียนไปบอกน้อง ส่งรูปไปให้น้องเบิ่ง <laughs> น้องว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางมาเก็บเพิ่นว่า <laughs> มื้อหน้านะนางมาเก็บนาง นางเข้าบ้านแล้วว่าซั่นโอเคจ้ะโอเค สุดยอดอีหลี จนถึงพี่ อันนี้มีหัวป่ะนี่ อันนี้ก็มีหัวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นะ ว่าสิพ่อแล้ว หมดบ่ได้หัวนี่เอ้า นะ ต้นลาดิสจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อวบอ่อนขนาด ไปแกงส้มหมดนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่ สุดยอดดีเลย ไปหมดนี่แหละแกงส้ม นะ ไปขุดขี้ดินมันออก เอาไปหมดเงาเลยบัดเจ็บ <laughs> สองสองไป ไปเสียไป พอแล้วพอแล้ว อีดีจ้ะ อุ้ยลมแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย ลมพัดวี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 เลย บ่ได้ยินฟ้ายินไฟได้ยินแต่เสียงรถกับเสียงลมจากพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เลิศอีหลีจ้ะเลิศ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  ไปพอแล้วจะเบ้าอีกแล้ว มายางเบิ่งซื่อๆบัดเท่านี้ งามบ่พุ่นน่ะตั้งแต่กองงามๆพ่อแม่พี่น้องเด้อพุ่นน่ะเขียวขนาดนี้เดี๋ยวนี้ พุ่นน่ะนี่ ขอแอมแปะถ่ายรูปนำแหน่จักบาท พุ่นน่ะ เลิศขนาดแท้เดี๋ยวนี้ สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะต้นนึงเห็นบ่ละลาดิสต้นต้นบางใหญ่นี่พุ่น หลายคือหยังนี่ เอาไว้ให้น้องมาเก็บเอาพุ่น เจ้าของก็ส่ำนี้พอแล้วพอแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วไอ้ทิศรอกินข้าวอยู่จ้า ถ้าแซ่บเดี๋ยวสิมากันเก็บไปหมู่กินไหมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะอึดจะอยากแล้วพวกนี้นะโอ้ย สับลาบอยู่โพดแล้วโพดแล้ว โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง กราบลาไปด้วยภาพสวยๆผักสวยๆงามๆนะจ้านะผลปานต้นคะน้าเฮ้ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสุขคนเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยสุขคนนะจ้าเด้อ บอกกับลุงสนเจ้าของเฮ้ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ มันเลิศมากมันเลิศมากไปแล้ว กลับบ้านแล้วไปหากินผักแล้ว <laughs>